VPM Production ภูมิใจเสนอ
ผมเห็นคุณลุงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ที่ซอยเปรมฤทัย 26 นะครับ อยู่ที่ บางนานะครับ ซึ่งแก ขับความสะอาดกวาดถนนอยู่นะครับ ซึ่งเป็นภาพที่สะดุดตาทุกๆเช้า แต่ว่าเรายังไม่ได้เคยสัมผัสกับลุงเขานะครับ ผมอยากรู้ชีวิตของลุงคนนี้นะฮะแกมีจิตอาสามากเลยหลาย ๆ อย่างที่กิจกรรมทำนะครับ แต่ว่าคุณลุงคนนี้ครับ นั่งรถอย่างนี้ครับ เรียกว่ารถโยกนะครับ รู้สึกว่าลุงจะขาไม่ดีหรือยังไงวันนี้เราจะได้สัมภาษณ์กันครับ สวัสดีครับพี่ครับ พี่ขับแท็กซี่อยู่แถวนี้หรือเปล่าครับ
ครับผมอยู่ในซอยเปรมนะครับผม
ครับ ผมเห็นลุงคนหนึ่งอะฮะที่เขากวาดถนนแล้วก็ช่วยโบกด้วยแล้วก็เหมือนมี ผ้าพันคอจิตอาสาด้วยครับ พี่รู้จักไหมฮะ
โอ้อันนี้คือ ลุงเบิ้มเขาเป็นคนบุกเบิกอยู่ในเปรมฤทัยครับผมปกติลุงเบิ้มเนี่ยเขาจะเป็นคนจิตอาสาช่วยคนน้ำท่วม
อ๋อ
บางทีพระบพิณบาตในเปรมเนี่ยครับคือหนึ่งตอนเช้าเนี่ยลุงเบิ้มกิจวัตรประจำวันของเขา6 โมงเช้าเนี่ย ท่านจะถือ มันหมายถึงย่าม ที่พระเขาไอมาให้โยมใส่บาตรตอนช่วงเช้าทุกเช้า แกทำเป็นกิจวัตรประจำวันของแกทุกวันเลยครับผม
เลยฮะพี่อยู่ในนี้เห็นประจำเลยหรือเปล่าครับ
ทุกวันครับทุกวัน
อ๋อเหรอฮะ
เพราะลุงเบิ้มเนี่ยผมสนิทดีครับผม
เหรอฮะแล้ว ลุงเบิ้มแก ยังไงฮะแกเห็นแกมาโบก รถด้วยอะไรด้วย
ครับผม คือช่วงเช้านี่แกทำกิจวัตรส่วนที่ทักกับพระเรียบร้อยแล้ว แล้วสายๆนี่แกจะมาเป็นจิตอาสาคือโบกรถตรงหัวมุม กิจวัตรของแกแบบนี้แกจะทำแบบนี้ทุกวันของครับผม
โอ้ครับผมทุกคนในซอยเปรมฤทัยรู้จักกันดีใช่ไหมครับ
รู้จักดีครับรู้จักดี
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จะมีสักกี่คนครับ ที่คิดว่าตัวเองไม่พร้อม แต่พร้อมที่จะเป็นผู้เสียสละ ทุกคนต่างคิดนะครับว่า ให้เมื่อเรามีเหลือ ให้ เมื่อเรามีจนล้นมือ วันนี้ครับ เราจะพาไปชม ชีวิตชายคนหนึ่ง ซึ่งดูโดยจากสภาพภายนอก ไม่พร้อมด้วยประการทั้งปวงครับ แต่ก็พร้อมที่จะเสียสละ เพื่อส่วนรวมครับ คุณลุงครับ ผมได้ฟังจาก ชาวบ้านนะ หลายๆปาก ก็เป็นแต่เพียงสิ่งที่ผมสดับรับฟังมา ผมอยากจะทราบจากปากของคุณลุงเลยว่า ในหนึ่งวันเนี่ย คุณทำอะไรบ้างอยากจะลองรับให้ลุงเล่าให้ฟังครับ
ไม่บิณฑบาตกับพระนะมาตื่นขึ้นมา
เช้าเลยเช้าเลย
หาตีสี่ตื่นขึ้นมาเลย
ครับ
ครับ
ลุงตีสี่นี่ลุงไป
คือตีสี่ขึ้น
ไหน
ก็ตื่นมันตื่นของมันเลย แล้วก็ไปไหนรู้ป่ะไปเซเว่นนะ
ครับ เซเว่นอยู่ใกล้ๆหน้าปากซอยนะ
นู่นเซเว่นนู่นนะเซเว่นซอย 10อ่ะ
ก็โอเค
เลยผู้ใหญ่บ้านอะไรนิด
ตอนนี้เราอยู่ซอย26ก็ไปอีกหลายซอยพอสมควรนะ
ใช่
ครับ
ก็ตื่นมาก็ปกติก็ต้องไป สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊พี่ขายข้าวแกงไง แล้วมีคนลาวผู้หญิงเด็กๆไม่เด็กก็30 กว่า
ครับ
เขาชื่อว่าผมตั้งชื่อมาลิ แต่เขาชื่อโต
ครับ
แต่ผมตั้งชื่อคนไทยมาลิก็หวัดดีค่ะหวัดดีทุกวัน
ได้
แค่แรกแหละก็ปึ๊บก็มาอาบน้ำแต่งตัวแค่นั้นแล้วก็ไปรับพระ
รับพระที่ไหนครับ
ตอนแรกไปวัดศรีเอี่ยมเลย
โอ้ยวัดศรีเอี่ยมนะต้องเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับสิ่งตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับตรงที่ผมนั่งอยู่นะครับ แล้ว
นี่แหละ
คุณลุง หนึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องร่างกายของคุณลุงนะครับซึ่งผมทราบดี
ได้
คุณลุงเดินทางนะครับไปจากจุดนี้จนถึงวัดศรีเอี่ยม
พูดไป นี่โยกเนี่ย นี่โยก
ครับไม่ได้ใกล้นะครับคุณลุงไปด้วยรถโยกครับเดี๋ยวจะให้คุณลุงลองโยกให้ดูนะ
นี่แหละเอามา
ว่าจากที่ไปนะเพราะว่า จากจุดนี้นะ ไกลมากประมาณสัก
2 กิโล
2 กิโล
ได้
รถโยกคนเราเดินเนี่ยเดินยังไม่ไหวเลยไหม คุณลุงโยกรถไปเพื่อ ไปที่วั
นิมนต์พระมา
ดศรีเอี่ยมตรง ถนนวังนาตาดเราเนี่ยนะแถวนั้นแหละ
นั่นแหละ ศรีนครินทร์นี่
แถวนั้นศรีนครินทร์นะ
นิมนต์มายืนบาทนิมนต์มาโดนรถชนเนี่ยโอ้โหขารถเลยหัก
แล้วก็ พอเช้าเสร็จมา
นะ เจ็บ
หลังจากที่รับบิณฑบาตช่วยพระอะไรมาเสร็จเรียบร้อยในส่วนของพระท่านที่เหลือจากฉันแล้ว
ได้
ฉัน เกินความจำเป็นของท่านแล้ว
เขา ท่านตรงอ่ะ ท่านไม่ยึดติด
ทีนี้ ท่านเนี่ยคือวัดศรีเอี่ยมนะดีนะแล้วพอเสร็จว่าหลังจากบิณฑบาตเสร็จช่วงเช้าเสร็จจะเสร็จประมาณสักกี่โมงครับ
ได้ โอ้ยแก จะมา6:20 น.
ครับ
แต่ก็ผมไม่รอเมื่อก่อนรอที่แป๊กแลนด์ไง
ครับ
แล้วสั่งว่าไม่ต้องแล้วเหนื่อยให้ไปรอด้วยเลย ตรงข้ามโลตัสไง โลตัสไง
เราตัดจากซอยนี้มันไกลพอสมควรผมก็
โลตัสกับเซเว่นเล็กอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะ แล้วกลับมาบิณฑบาตกลับ
ครับ
เขาเป็นพระประหลัดนะอะไร
ครับอ๋อแล้วพอหลังจากเสร็จเรียบร้อย คุณลุงก็มาปักหลักอยู่ที่ซอยตรง26นี้
ใช่
ตรงนี้มันเป็นสามแยกเนาะ
ตอนแรกเขาขายหมูอาจารย์แม่
เป็นสามแยก
เขาขายหมู อันนี้เจ๊ง
ตอนนี้ก็ไม่ได้นั่นละก็เลยลุงก็เลยมา
แต่ผมเลยยึด
<laughs> ลุงยึดเลย
เป็นฐานทัพ
นี่นะครับที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นฐานทัพ
คือเขียงหมูเก่านะฮะคือเขียงหมูเก่าที่เขาเลิกกิจการไปแล้วนะครับ
เจ๊งไงเจ๊งแต่โดนยึด
แล้ว คุณลุงก็
ผมเลยยึดกลับ
<laughs> เอามายึดตรงนี้เป็นเขาเรียกป้อมฐานที่มั่นเลยนะ
เป็น ฐาน ป้อม ฐานนี้มา
ฐานที่มั่นเพื่อที่จะ
มันเลยเจ๊งมาแล้ว
เป็นกองบัญชาการในการที่จะอำนวยความสะดวกจราจร
การ ได้เวลาเที่ยงเหนื่อยเหนื่อยก็นอนกินข้าวแล้วนอน
หนึ่งพักได้ด้วย ทั้งที่มันไม่ได้สวยงามอะไรหรอก
ไม่ อะไรเลย
ขอให้นอนได้
นอนนะ
พักผ่อนได้บังแดดบังฝนได้
ได้
แล้วก็พร้อมที่จะออกไปปฏิบัติหน้าที่ได้
ได้โถ
ทีนี้
อะไร
ตอนที่คุณลุงปฏิบัติหน้าที่เมื่อเช้าผมสังเกตคุณลุงนะผม
ไม่ได้เห็นเลยอ่ะอ๋อเพิ่งเห็นเลยอ่ะ
ถ่ายมาแต่ไกล ว่า
เฮ้ยหูมันผ่านเลยเหรอ
พักเดียวก็นั่ง
ไม่ตอนนี้มาเห็นผมฝ่าเลย
เพราะ เห็นผมเห็นเมื่อเช้าผมมา
ผมว่าไอ้แท็กซี่อะไรมา
ผมไม่บอกคุณลุงเอง
ผมว่าไอ้แท็กซี่มันจอดทำไมวะ
ผมมาแอบ
ผมไม่รู้อ่ะนะ
ไม่แอบดูคุณลุงหลายวันละทีนี้
ใช่
ผมสังเกตจุดหนึ่งนะทำไมคุณลุงพักหนึ่งก็ต้องมานั่ง
นั่งเลยมันปวดขามันใส่เหล็ก
เพราะอะไรฮะ
มันใส่เหล็กดิ
เป็นอะไรถึงนี้
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง แค่ยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี้คนดีไม่มีวันตาย
ในทุกๆเช้าครับลุงเบิ้มก็จะมายืนรอพระนะครับ เพื่อที่จะช่วย พระท่านบิณฑบาตในทุกเช้าครับ ตอนนี้ ลุงเบิ้มก็ปฏิบัติภารกิจเช่นเดิมครับ ตอนนี้ครับลุงเบิ้มก็นำหน้าเข้ามาแล้วนะครับผม
อยู่ตรงเซเว่นนั้น
ครับตอนนี้เราก็กำลังติดตามลุงเบิ้มอยู่นะครับ ถึงชีวิตประจำวันตอนเช้าในทุกๆเช้านะครับ นะครับลุงเบิ้มนะครับ นอกจาก ช่วยท่านแล้วนะครับ ลุงเบิ้มเองก็ยังมีจิตกุศลนะครับ ก็วันนี้ก็ตักบาตรด้วยโจ๊กนะครับ
หลังจากที่ลุงเบิ้ม ได้ส่งพระกลับวัดที่วัดบางนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลุงเบิ้มก็ได้รับอาหารมาจาก พระนะครับลุงเบิ้มก็ไม่ได้เอากลับบ้านนะฮะก็เอาไปแจกกับ คนแถวๆบริเวณที่ใกล้ๆตลาดใกล้ๆสามแยกที่ลุงเบิ้มอยู่นี่แหละครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ภารกิจของลุงเบิ้มยังไม่จบเท่านี้นะครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมของการ แจกอาหารแล้วลุงเบิ้มก็ถือไม้กวาดครับทำความสะอาดบริเวณ สามแยกนะครับแล้วก็กวาดไปเรื่อยๆรวมถึงบริเวณเพิงพักที่แกใช้เป็นศูนย์บัญชาการในการอำนวยการจราจรของลุงเบิ้มด้วยครับ ต่อจากนั้นครับก็จะเป็นภารกิจการอำนวยการจราจรบริเวณสามแยกนะครับตรงนี้ ดูลุงเบิ้มแกจะมีความสุขมากๆนะครับกับการที่ได้มีจิตอาสาแล้วก็ได้ร่วมทำความดีให้กับสังคมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์ลุงเบิ้มนะครับเพื่อที่จะได้ทราบชีวิตของลุงเบิ้มนะครับว่าเป็นไปเป็นมาอย่างไรครับ